สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็น EP 2 นะครับ ที่เราจะมาสอดส่อง ระดับภัยพิบัติ ของเซิร์ฟเวอร์ 325 เราจากเมื่อวานที่วันแรกกด VP 5 ไปครับ เรามาดูครับว่าวันนี้เขาจัดอะไรกันอีกครับ B2ST เนี่ยเหมือนคุยไปคุยมาแล้วผมลองถามหัวกิวผมแล้ว หัวกิวผมไปแต่งงานกับเขามานะครับ เขาบอกว่าเป็นคนไทยนะครับ ก็หนึ่งคือผมรู้สึกว่าเขาเติมแบบ โอเคละเขารวยเขาอาจจะรวยนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้รู้สึกว่ามันเร่งรีบอะหรือว่าเขารีบจริงๆวะแบ่งได้2กรณีนะครับ คือ1คือกะเติมให้เยอะที่สุด 7 วันและ refund นะครับ ถามว่าเคยเจอไหมผมเคยเจอแล้วนะ เล่นกันตอนนั้นเคยไปเจออยู่เซิร์ฟหนึ่งผมก็เล่นสายฟรีไปเกียนเขานี่แหละ ปรากฏว่านี่เลยครับเหมือนกันเลย สุ่มเนี่ยสุ่มแบบเนี้ยเติมทีหมื่นสองหมื่นอ่ะแบบเติมเยอะมากอ่ะเนี่ยอย่าง B2S เนี่ยก็เติมกดไปรางวัลใหญ่นำโชคก็คือตัวเนี้ยได้ไป2ชิ้น ดูครับดู เห็นปะได้รางวัลใหญ่นำโชคไป2ชิ้นแล้วก็ได้พวกเนี่ยทองเทิงอะไรพวกนี้ไปกับเมื่อวานเนี่ยสุ่มแบบเยอะแยะเลย แล้วก็นั่นแหละครับ ตอนนี้เขาอยู่ข้างบนนะ ผมมาสอดส่องเขาหน่อยแล้วกัน คือเติมเยอะแบบแปลกๆนะครับเติมแบบไม่เสียดายตังค์เลย น่าจะรวยครับ แต่ก็มีโอกาสที่เขาจะ refund ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่า7วันเนี้ยเขาจะยังอยู่ไหม คือคนที่ refund อ่ะ GM อ่ะ มันจะลบตัวของเขาออกจากเซิร์ฟเวอร์เลย ใช่ก็คือหายไปเลย จะไม่มีตัวอีก ไม่มีตัวอยู่เลย ใช่ อ่ะ เรามาดูครับเขาเวลอะไรแล้ว เวล158 อันเนี้ยผม วิเคราะห์ได้เลยครับว่า ผมเคยเล่นเวล ผมเคยเล่นแบบ ผมเคยทำคลิปใช่ไหมว่า เวลไวที่สุดที่ผมเคยทำอ่ะ โดยวิธีการที่ผมทำอยู่อ่ะ มันไม่มีวิธีที่เร็วกว่านั้นแล้ว ผมบอกงี้แล้วกัน ใช่ ทำยังไงวันแรกอ่ะ ถ้าไม่มีกิจ เซิร์ฟเวอร์ ไม่มีกิจน้ำเต้าคูณ2ทั้งเซิร์ฟเวอร์ไม่มีทางขึ้นมา158หรอกครับ อย่างเดียวที่จะขึ้น158ได้ก็คือมี VIP 6 เพราะว่า VIP 4 อ่ะซื้อ dungeon EXP ได้บวก1 VIP 5 ก็ยังซื้อได้แค่บวก1เท่ากับ VIP 4 ไอเนี่ยมันจะต้องซื้อได้มากกว่า VIP 4 ทั่วไปหรือ VIP 5 มันต้องซื้อ EXP ได้2ครั้งขึ้นไป มันถึงจะถึง158เพราะผมเคยทำแล้วอะ เวลมากที่สุดที่เคยทำมาประมาณ155ไม่น่าจะเกินจากนี้เต็มที่แบบ สุดปอกเลยอะ ก็น่าจะ156ไม่น่าถึง158เป็นไปได้ยากมากครับ เรามาดูครับว่าเขาเวลอะไรสังเกตไม่ยากหรอกครับ โอ้โห ชัดเจนครับคุณเห็นไหม กรอบแชทเขาอะไอ้กรอบรูปโปรไฟล์เขาอะ กรอบที่เป็นในรูป หางนกยุงอะ จะซื้อได้ตอน VIP 6 เท่านั้น คุณดูครับ VIP 1 VIP 2 VIP 3 VIP 4 VIP 5 VIP 6 เห็นปะ ปีกวิหก5สีซื้อได้ตอน VIP 6 แปลว่าเปิดเซิร์ฟ2วันน่ะ ซัดไป VIP 6 แล้วอ่ะ B2S อ่ะ เปิดเซิร์ฟ2วันซัดไป VIP 6 แล้วนะครับอันนี้คือ ถ้าเขาเล่นยาวจริงๆแล้วเขาเติมหนักขนาดนี้จริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมใจครับ ยอมใจเลยเซิร์ฟหลังจากนี้หรือเซิร์ฟก่อนหน้านี้ก็น่าจะ ต้องยอมอ่ะต้องยอมแล้วกัน แต่เรามาดู7วันจากนี้ครับเซิร์ฟเปิดวันนี้วันพ่อเนาะวันที่5ธันวาเซิร์ฟเปิดวันที่4ธันวา ก็นับไปครับวันที่4วันที่1 4 5 6 7 8 9 10หลังจากวันที่10ธันวาคมอ่ะถ้า B2S ยังอยู่อ่ะเขาไม่ได้ refund แสดงว่าเขาเล่นยาว แต่ถ้าเกิดว่าเขา refund มันต้อง re ภายใน7วัน ก็เรามารอดูครับว่าพี่เขาจะของจริง หรือว่าเขาจะ refund นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ก็บอกเลยนะถ้าไม่ refund ก็คือว่า สุลต่านอะ ครับผม โอเคฮะแล้วเจอกัน EP ถัดไปครับผม